ใส่เลยอะ
คุณคะ ฉันมาประมูลโรงงานจริงๆนะคะ
อ้าว สวัสดีครับ คุณโด่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญนั่งตรงนี้ก่อนเลยครับ
ครับ
อ้าว สวัสดีครับ
ดีครับ
คุณก็จะมาประมูลโรงงานเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับผมทีนะครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญนั่งตรงนี้ก่อนเลยครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวรอตรงนี้สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
สวัสดีค่ะ เริ่มประมูลกันหรือยังคะ ขอโทษนะคะที่มาช้าค่ะ
คุณก็จะมาประมูลโรงงานเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันเรยานะคะ
งั้นเดี๋ยวเชิญนั่งก่อน
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกคุณรอสักครู่นะครับ
สวัสดีค่ะ อุ๊ยตายแล้วคุณโด่ง คุณโด่งนี่ยังหล่อแล้วก็ดูเท่เหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย
นิดหน่อยครับ
<laughs> คุณทีก็ดู smart เหมือนเดิมเลยนะคะ หล่ออย่างกับพระเอกหนังเลยอะค่ะ
แหมคุณอายก็สวยเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
<laughs> คุณทีก็อันนั้นอะทราบอยู่แล้วค่ะ <laughs> วันนี้เนี่ยมีประมูล2 คนนะคะ งั้นเดี๋ยวเชิญตามดิฉันไปในห้องประมูลเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ แล้วฉันล่ะคะ
แล้วนี่เธอเป็นใครอ่ะ มาอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันเรยานะคะ มาประมูลโรงงานนี้เหมือนกันค่ะ
ฮะ มาประมูลเหรอคะ แต่งตัวแบบนี้ รองเท้าที่ยังไม่มีใส่เลยอ่ะ
คุณคะ ฉันมาประมูลโรงงานจริงๆนะคะ ส่วนรองเท้าฉันคือว่ามัน
นี่จะมาประมูลหรือว่าจะมาทำให้เขาเสียเวลาฮะ ฉันว่าเนี่ยนะ เธอเนี่ย ไปซื้อรองเท้าใส่ก่อนเถอะ เดี๋ยวคุณโด่งคุณที เชิญตามดิฉันมาด้านนี้แล้วกันค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ เสียเวลา เชิญเลยนะคะด้านนี้เลยค่ะห้องประมูลเลยค่ะ
ท่านประธานเรียกหนูเข้ามามีอะไรเหรอคะ
อืมคุณจำได้ไหมพรุ่งเนี้ยคุณมีประมูลงานให้ผมนะ
จำได้ค่ะ ฉันจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ดีมาก คุณต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะ มีเท่าไหร่เกทับให้หมด ผมต้องการโรงงานนี้มาก
รับทราบค่ะท่านประธาน
ฝากด้วย
เดี๋ยวดิฉันจัดการให้นะคะ ขอโทษท่านประธานนะคะ ที่ทำให้ท่านประธานผิดหวัง
อ้าวหนูเจอกันอีกแล้วนะว่าแต่ว่าหนูมาทำอะไรแถวนี้คะ
อ๋อ พอดีหนูมาประมูลโรงงานที่บริษัทนี้อะค่ะ
มาประมูลเหรอ
นี่แก ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไงฮะจะเข้าไปนี่ได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
พอดีว่าป้าที่อยู่หน้าบริษัทอะค่ะ เขาให้กลับเข้ามาค่ะ
ป้าแม่บ้านแน่เลย ให้เข้ามามั่วซั่ว นี่แกรีบใส่หัวออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นแล้วก็จะให้ยามเนี่ยมาลากตัวแกออกไป ออกไปสิ ยืนซื่อบื้ออยู่ทำไมล่ะ
ใครจะไปไหนล่ะคะคุณอาย
ท่านประธานก็นางคนนี้สิคะ แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย บอกว่าจะเข้ามาประมูลกับพวกเราอะค่ะ ดิฉันก็เลยไล่มันออกไปค่ะ
ดิฉันว่าน่าจะเป็นคุณอายมากกว่านะคะ ที่ควรจะออกไปค่ะ เชิญคุณเรยานั่งประมูลด้วยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมล่ะคะท่านประธาน นี่ขนาดรองเท้ามันยังไม่มีใส่เลยนะคะ
เขาจะมีใส่ได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อรองเท้าของเขาน่ะอยู่กับฉันเนี่ยค่ะ วันอะไรของฉันมันเนี่ย
คุณอาคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวหนูช่วยเก็บค่ะ
วันอะไรของฉันวันนี้สวยจริงๆเลย แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย โอ๊ย
ป้าเป็นอะไรคะ
อ๋อพอดีป้าเดินมาก็สะดุดล้มนิดนึงอ่ะ มีปวดหลังนิดนึงอะค่ะ ตอนรองเท้าก็หักด้วยอ่ะไม่รู้วันอะไรวันเนี้ย อ๋อไม่เป็นอะไรมากหรอกจ้ะพอดีว่าเดินมาแล้วก็สะดุดหลุมล้ม แล้วก็ส้นรองเท้าก็หัก ของก็ร่วงหมดเลยเนี่ย ปวดหลังก็ปวด
ต้นรองเท้าหักแบบเนี้ยคุณป้าจะกลับยังไงล่ะคะ เอางี้ไหมคะ เอารองเท้าหนูไปใส่ก่อน คุณป้าจะได้ไม่ต้องปวดเท้าด้วย
อ๋อแล้วมันจะดีเหรอคะหนูแล้วหนูจะใส่อะไรไปเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูไปซื้อใหม่ก็ได้ อยู่ข้างหน้ามีร้านขายรองเท้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
ฝากให้ด้วยค่ะ
ค่ะ เอาไป
ค่ะ
ปกมากเลยอะ
ดิฉันว่าเราเสียเวลากันไปมากแล้วนะคะ งั้นดิฉันขอเริ่มการประมูลเลยค่ะ
ผมให้30 ล้านครับ
ผมให้50 ล้านแล้วกันครับ
ดิฉัน60 ล้านค่ะ
งั้นผมให้80 ล้านครับ
ของผม
พอค่ะ ดิฉันขอหยุดการประมูลเพียงแค่ผู้หญิงคนนี้ค่ะ
จริงเหรอคะ หนูชนะการประมูลเหรอคะ
ใช่จ้ะ แล้วดิฉันก็จะเอาแค่ราคาเริ่มต้นการประมูลเท่านั้นค่ะ ในราคา30 ล้านค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านประธานคะ หนูทำได้แล้ว
นี่คุณอาย ต่อไปนี้บริษัทนี้ก็จะเป็นของคุณเรยา คุณก็คิดเอาว่าคุณจะทำงานที่นี่ต่อ หรือว่าคุณจะออกไปหางานใหม่ทำ ดิฉันขอจบการประมูลเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจมาประมูลนะคะ
เอาแก
เอ้ยแก ฉันจะลาออกแล้วนะ
อ้าว แล้วแกจะลาออกทำไมอ่ะทำที่นี่ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
พอดีว่าฉันจะลาออกไปทำงานที่บริษัทแฟนฉันอะ
โหนี่แฟนแกเป็นถึงระดับเจ้าของบริษัทเลยเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ ฉันอะคบกับเขาได้2 เดือนแล้วนะแก เขาอะชวนฉันไปเป็นเลขาด้วยแหละ
หุยนี่ แสดงว่าแกก็จะได้เป็นถึงระดับคุณนายเจ้าของบริษัทแล้วสิเนี่ยโอ้ยโชคดีอะแก นี่ แกอย่าลืมฉันนะ
เออน่ะฉันไม่ลืมแกหรอก รอให้ฉันมีอำนาจนะฉันน่ะจะพาแกไปอยู่ด้วยดีไหม
โอเคเลยจ้าแกกินน้ำอะไรปะเนี่ย
พี่คะ ขอน้ำเปล่า
พี่มดครับ
ค่ะ
วันนี้ผมจะพาแฟนมาที่บริษัทอ่ะเดี๋ยวพี่มดช่วยจัดโต๊ะทำงานให้ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะคุณโดง
พี่มด พ่อผมไปไหนอ่ะ
อ๋อ ก็ไปออกกำลังกายเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
พ่อเนี่ย บอกให้พักบ้างก็ไม่พัก
ก็เป็นความสุขของคนแก่ท่านเนาะ
วันนี้ว่าจะพาลูกสะใภ้มาหาคุณพ่อสักหน่อย คุณพ่อเขาไม่อยู่เอง งั้นพี่มดครับเดี๋ยวผมฝากแฟนด้วยนะครับ
ค่ะ เออ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
เอ้าหนู ทำไมหนูไม่ทิ้งลงถังขยะล่ะ
หนูจะทิ้งตรงไหนแล้วมันทำไมเหรอลุง ลุงมีหน้าที่เก็บขยะลุงก็เก็บไปสิ
แต่ฝึกไว้ก็ดีนะ จะได้ช่วยลดภาระคนเก็บขยะ
นี่ลุง ถ้าลุงอยากทำงานสบายอะนะก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วไอ้กวาดขยะอย่างเงี้ยมันเหนื่อยเปล่าๆอะลุง นี่ ลุงคงไม่รู้สินะ ว่าฉันเป็นใคร ฉันน่ะเป็นถึงแฟนลูกชายเจ้าของบริษัทนี้นะลุง ลุงมีหน้าที่เก็บลุงก็เก็บไป ลุงไม่ต้องทำมาเป็นสอนฉันหรอก แล้วถ้าลุงไม่อยากทำอะนะลุงก็ลาออกไปเลยจะกวาดทำไมมันเสียเวลา ลุงคงอยากจะให้ฉันไล่ลุงออกใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวผมเก็บเองก็ได้ครับ คุณรีบไปเถอะ เดี๋ยวแฟนคุณจะรอ
ก็แค่เนี้ย
เอาไหม คุณมาแล้วเหรอ ผมให้แม่บ้านจัดโต๊ะทำงานให้อยู่นะ
น่ารักจังเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
ไปเดี๋ยวไปหาพ่อผมกัน
แล้วพ่อคุณอยู่ที่ไหนอะคะ
แกเป็นคนตื่นเช้าน่ะชอบไปออกกำลังกาย แล้วกวาดขยะอยู่หน้าบริษัทด้วยนะ
แล้วมันจะดีเหรอคะคือ
ดีสิครับ คุณน่ะจะได้รู้จักพ่อผมไว้ เดี๋ยวคุณมาจะคิดว่าพ่อผมเป็นคนเก็บขยะ
งั้น ก็ได้ค่ะ
ไปครับ
ไม่ต้องแนะนำหรอกลูก
พ่อ
พ่อรู้จักกันแล้ว แฟนลูกอ่ะเล่าให้พ่อฟังหมดแล้ว
นี่ พ่อรู้จักกันเหรอครับ
คุณพ่อคะ คุณพ่อหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่หนูทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางอะค่ะ ต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ หนูจะปรับปรุงตัวนะคะ คุณพ่อ คุณพ่ออย่าโกรธหนูเลยนะคะนะคะ นะคะ คุณพ่อนะ
แล้วเธอยังจะคิดจะไล่ฉันออกอีกหรือเปล่าล่ะเรื่องที่ฉันเตือนเธอเรื่องทิ้งขยะ จะเป็นนายคนน่ะมันต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน ไม่ใช่ว่าเรามองข้าม เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ใส่ใจ แล้วเราจะไปทำงานอะไรได้ เธอกลับไปคิดดูเอาเองแล้วกัน
ทำไม วันนี้ไม่กลับไปก่อนนะ พ่อคงอารมณ์ไม่ดีนะ เดี๋ยว พี่จะโทรหา
งั้น หนู ขอตัวก่อนนะคะ
จะมองผู้หญิงอ่ะ ไม่ใช่มองที่ความสวยอย่างเดียวนะลูก ลูกจะคบเธอต่อ หรือว่าลูกจะหาคนใหม่ กลับไปคิดเอาเองนะ
ครับพ่อ